ครับเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีครับอ่า ยามนี้เป็นยามผสมพันธุ์อินทผลัมครับ เมื่อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดมีนาคม สองห้าหกหก เมื่อนี้ผมก็จะมาผสมอินทผลัมอ่า มันมีสามจันครับ ตัวนี้ออกเมื่อวานนี่สิผสมตัวนี้ก่อน มื้อยังสิผสมอีกสองจันครับ พอดีผมตัดเกสรตัวผู้มาแล้วละ ตัดหนามตัดหยังนะครับระวังอันตราย หนามนี้พิษนะครับ หนามอินทผลัม เนี่ยเขาตัดกาบก่อนครับ ตัดกาบ ตัวซอยกับบินวนอยู่นี่ครับตัวซอยก็ได้ เอามาดัน ตัดแยกสีกเลยนะครับ สีกออกเลย ใส่บ่ได้ครับหมวกอันตรายน้ำไหล เอามาขันด้วยครับ หาเพิ่งแกนกลางครับ แกนกลางมาตัดแกนกลางออกมันจะลายหมดครับ มันแออัด ตัด กลางลายหมด แล้วว่าแต่งครับ แต่งความสวยงาม โหเพียงกันครับ พอดีผมตัดเกสรตัวผู้ไว้นะครับผสมเลยนะครับ เอาตัวนี้ผสมก่อน ขอเคาะใส่เลยนะครับ เคาะแล้วก็ เอานี้ไปหนึ่งละให้ตัวซอยซอยอีก ความชัดเจนแน่ใจครับเอาอีกเพิ่มเลยครับ แล้วก็เสียบไว้ตรงกลางนะครับ ครับเป็นอัน เซตครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวมืออื่นมาผมจะผสมอีกสอง ผสมอีกตัวนี้กับอีกตัวนี้ข้างนี้ครับ มืออื่น ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ